อืม
ระวังตกเด้อได้จักหน่วยได้ได้บ่นั่น
อุ้ยเนาะมันก็เอาไงแต่เท
หอย
ก็ตาดีแต่ว่า
ได้บักหอยได้ได้ต้มหนูดิพี่น้อง
ไปต้มนึ่งเลยเนาะ
อืม เห็นบ่น้ำกอหญ้าอืม
อู้กุ้งหลายหลายเลย
เอาพี่พี่น้าเอาใส่ถุงเนี่ย
คุณ เอาถุงใส่เลย
ว้า
นั่นนั่นนั่นถุงนั่นถุงถุงหอย
นั่นเห็นมาบักตุ่มบักหอย
นี่นี่นี่
นี่หอดอันนี้เลย
เอาเอาเสือกมัดแล้วก็ขึ้นไป
ไปเห็นบักทีทองเลย
จะได้หน่อยหนึ่งวะ
หอยสีทองกับนี้ที่เขาเลี้ยงขายหอยสีทองราคาดีขึ้นอย่าง อันหอยสีทองอัน
มันสิมันสิมันมันสิอันนั้นอยู่ตั้มหญ้า
แต่ว่าอย่าอัน
น้ำมันเลิก
แมนอยู่
ระวังจับหญ้าจับหยังไว้ดีๆเด้ออย่าตกเด้อ
ไป ระวังมือ ระวังมือ
น้ำมันเลิก
โอ้ได้ต้มหนึ่งเลย
ได้ต้มนึงแล้ว ได้ต้มนึงแล้วเอ๊ะได้แล้ว
มันบ่มีหม่องกองไปมันบ่ไปตัดไปแย่
มันมีหม่องลงเนาะ
แมนอยู่
มันก็หนองไงอุบาท
นี่ยาหน่อยนึงนี่หน่อยนึง
หึ
นี่หน่อยนึง
ไป โอ้นั่นโอ้ ทางนี้มีบ่อีก อืม
ก็ได้พอต้มอยู่แล้วเนาะ
ได้ต้มหนึ่งแล้ว ได้ต้มหนึ่งแล้วเด้นั่นไปก้อยก็ได้ต้มแล้วแกะก้อย
เอาไปใส่อันโยนน้องน้องไว้บอกฟิวเลี้ยงสิ
<laughs>
ลูกเราเป็นการเกษตรเบิดแล้วนี่
อืม มันน้ำเลือกย้าย
น้ำมันเลิกแม่
คุณ น้ำเลิกน้ำหนองมาไงคุณเขาเจ้าอ่อน
คุณผู้มันใช้เบ็ดที่ทำบุญเจ้า
คุณเขาเจ้าใส่ด่างดักปลา อู้หนองบางไงไปทางพูนน้อง
นี่เด้
เลิกคัก
เนี่ยต้องใส่กุ้งเขา
ไม่ใส่กุ้งพนยาย ไม่ใส่กุ้งกับอันมึงเนี่ย ได้บ่เอพุ่นพุ่น
น้ำก็เป็นตะเด็นตะเด็น
น้ำใสงามคักเนาะ
พูดไหนว่าอยู่ฟังผุดเนี่ยพูดทางที่เราพัฒนามันยื่นเบอร์ตลอด
ไป
คุณอ่ะแต่ลำดับ
ขึ้นได้แล้ว
ฟังแต่ตรงหน้า
ได้ถุงหนึงแล้ว
พุ่น
เออยื่นเบอร์ตลอด